สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง พระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะฮะ97นะครับ ก็อยากจะให้ข้อคิดเพื่อนๆนิดหนึ่งว่า พระทุกองค์นะครับจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นะครับสีสันอะไรต่างๆก็จะไม่เหมือนกันทุกองค์ เนื้อว่านอะไรต่างๆคราบว่านต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันยิ่งเป็นพระกดมือนะครับ น้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้นะเพื่อนๆ ก็คืออย่างที่พูดนะฮะพระกดมือ ไม่ใช่กดเครื่อง การตวง นะครับว่านหรือการตวง ส่วนผสมต่างๆนี่ก็เป็นชาวบ้านทำการทำเนี่ยขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ทำในวันเดียวเสร็จ พระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านทุกพิมพ์นะครับ รวมกัน 60,000 กว่าองค์เพื่อนๆคิดว่า จะเหมือนกัน หรือใกล้เคียงกันทุกองค์เลยครับมีเป็นร้อยบล็อก นะครับ บล็อกเดียวกันก็ยังแตกต่างกันในเรื่องสีสันเนื้อหาวัณณะอ่อนแก่ ปั้นขึ้นมาก่อนนะครับเป็นลูกกระสุน นะครับ รอกดในแม่พิมพ์ พึ่งแดดพึ่งลมความแห้งของน้ำว่านก็จะจาง ก็จะระเหยออกไปโดนแดดแม้แต่การตากแดดพึ่งลม ก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมว่ามันเล่นยากไหมผมบอกว่าเล่นยากนะครับเพื่อนๆนี่ยังไม่พูดถึงว่าวีรกรรมต่างๆของเซียนต่างๆที่ ผมเคยเจอเคยประสบพบเห็นมานะครับ แม้แต่เซียนภาคใต้เซียนใหญ่ เคยปล่อยพระออกไปเป็นพระของตัวเองขายไป จำไม่ได้ครับปล่อยให้กับเฒ่าแก่ปล่อยให้คนมีเงินไปเป็นเซียนดังเลยครับเพื่อนๆนะครับ จำไม่ได้ว่าเป็นพระของตัวเอง เพราะว่าเซียนคนเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นไม่ได้นำกลับไปขายเอง ก็ให้คนรับใช้หรือคนขับรถนี่แหละครับนำไปขาย ก็คือครั้งแรกที่เจ้าของพระเข้าไปซื้อด้วยตัวเอง แต่ตอนจะขายเนี่ยเขาก็ เชื่อมั่นในเซียนคนนี้นะครับแต่เขาไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเขาก็ให้ คนขับรถเขาเนี่ยลงไปขายปรากฏว่าเซียนใหญ่คนนั้นบอกว่าพระปลอม อะไรเกิดขึ้นเพื่อนๆวงแตกครับ เมื่อเจ้าของพระ ลงมาเจอกราบขอขมาลาโทษกันไม่ทัน ไงเป็นอย่างนั้นล่ะกูซื้อพระจากมึง นะ กูให้คนขับรถกูมาปล่อยกับมึงเนี่ยมึงบอกเป็นพระเก๊มึงจำกูไม่ได้แล้วเหรอ ปัจจุบันก็หายเงียบไปจากวงการ ผมเห็นเพื่อนๆหลายคนนะครับ เห็นเซียนพระหลายคนที่มานำมาลงมาไล่อะไรต้องดูพิมพ์นั้นต้องดูพิมพ์นี้ต้องดูพิมพ์นั้น ดูตำหนิตรงนั้น ปลายนี่งัดด้วยช้อนส้มสมัย2497เนี่ยใช้ช้อนส้มเลยครับ เพื่อนๆลองคิดดูเป็นไปได้ไหมที่จะใช้ช้อนส้มงัด มันเป็นไปไม่ได้เพื่อนๆ คิดว่า ไม้ที่หักมาเหลา แล้วมานำมางัดพระเนี่ยจะต้องเท่ากันเลยครับ คนงัดพระ คนกดพระ คนเดียวกันกดน้ำหนักเท่ากันเลยเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ข้อคิดนิดหนึ่งเพื่อนๆนะครับว่าก่อนที่เราจะเล่นพระหลวงปู่ทวดเราต้องรู้เนื้อหามวลสารก่อนว่ามี เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง ว่านเป็นยังไงคาบว่านเป็นยังไงว่านเก่าว่านใหม่ว่านสดว่านแห้ง นะครับเพื่อนๆ สำหรับพระองค์นี้เนี่ยเป็นพระติดทองถ้าเพื่อนๆสังเกตดู นะครับผมก็จะไม่ลงรายละเอียดมากนักเพียงแต่ใช้ดูว่าที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ คือคราบน้ำว่าน องค์นี้ก็มีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงพร้อม ด้านหน้าด้านหลังก็จะมีแร่ทองน้อย นะครับให้เราเห็นแต่เนื่องจากว่ามีในปริมาณไม่มาก นะครับ ก็ ปัจจุบันนี้ผมก็บอกนิดนึงว่าทำเข้าพิมพ์หมดนะครับ เดี๋ยวผมขอพูดอีกนิดนึงเพื่อนๆนะครับว่าองค์เนี้ย มีที่มาที่ไปดีมากได้มาจากคนพื้นที่ได้มาจากคนภาคใต้ นะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตตรงที่เนื้อเนี่ยครับจะเป็นเนื้อออกเทา เขียวนะครับ ในพิมพ์พระรอดเนี่ย แยกเป็น3พิมพ์ใหญ่ และแยกย่อยออกไปอีกมีทั้งพิมพ์ต้อพิมพ์อะไรพวกนี้เพื่อนๆแยกย่อยออกไปนะครับเพื่อนๆลองดูคราบน้ำว่านนะครับ ที่ขึ้นตรงนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวผมผมมั่นใจว่าแท้ของผมนะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆจะดูแท้หรือไม่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็มีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดง ก็ ทองที่ติดนี้ก็เป็นทองแท้ติดมาแต่เดิมซึมเข้าผิวนะครับส่วนผิวที่ ทาลงไปเนี่ยครับ ด้วยขี้ผึ้งเนี่ยก็ทำให้เนื้อออกเขียว นะครับเพื่อนๆสำหรับองค์นี้ก็เป็นองค์ของผมที่ผมใช้อยู่ เนื้อแห้งแข็งแกร่งนะเพื่อนๆด้านหลังก็เป็นลายนิ้วมือนะครับก็จะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงคือจริงๆพระหลวงพ่อทวดเนี่ยผมพูดได้หนึ่ง เมื่อก่อนผมก็เล่นไม่เป็นเพื่อนๆนะก็หลงพิมพ์ดูกันโอ้กันอยู่นานนะครับแต่อยากจะมาเล่าประสบการณ์นิดนึงว่า เซียนใหญ่ท่านหนึ่งนะครับ ก็เป็นเซียนใหญ่แล้วแหละครับของสายภาคใต้ นะครับ มีการประกวดพระนะครับสายหลวงปู่ทวดขึ้นมา พรรคพวกเขาเองส่งพระเข้าไปไม่มีการดูเลยเพื่อนๆเคลียร์กันเข้าไปเป็นกองๆนะครับไม่ต้องดูครับพรรคพวกกัน อย่างนี้จะมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ครับส่วนหนึ่งที่ผมหลีกออกมาจากการวงการพระเนี่ยเพราะอะไร คือผมรับไม่ได้ฮะผมก็เป็นคนไหว้พระเป็นคนนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะก็รู้สึกเหนื่อยใจมากพอยิ่งเข้าไปลึกสัมผัสลึกๆแล้วเนี่ยผมต้องพูดได้เลยว่าเซียนพระทุกคนนะเพื่อนๆที่เราเห็นกันมาไล่มาไล่มีผลประโยชน์ตัวเองแฝงทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆนะครับไม่ต้องพูดถึง รายการแฟนพันธุ์แท้ที่ทำให้เซียนหลายๆคนสมัยก่อนผมอยู่กรุงเทพเนี่ย จากปี47ขึ้นมาไม่มีอะไรเพื่อนๆบ้านยังต้องเช่าเขาอยู่เลยเซียนใหญ่ทุกวันนี้ที่มาไล่กัน เพื่อนๆไปดูข้อมูลครับ ไล่พระซุ้มกอไล่พระเบญจภาคีเนี่ย ชี้ตำหนิก็ไม่เหมือนกันเอามาตรฐานมาจากไหนเพื่อนๆ การสร้าง พระสมัยแต่โบราณจริงๆแล้วเขาไม่ได้สร้าง10 20 องค์หรือสร้างแค่100 องค์เขาไม่ได้ตั้งใจมาขายทำเป็นพุทธพาณิชย์ทำเป็น limited เพื่อนๆเขาทำเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา แต่เซียนเองเท่านั้นแหละที่มาแยกผงมาแยกพิมพ์มาบอกว่าพระองค์นี้มีเท่านั้นมีพระองค์นี้เพียมีเท่านี้เพื่ออะไรเพื่อราคา มีลึกๆหลายอย่างที่ผมก็ไม่อยากจะลงรายละเอียดหรือพาดพิงมากมากนะแต่ผมบอกเตือนสติเพื่อนๆนิดนึงก่อนเลยว่าการเล่นพระหลวงปู่ทวดนะครับ อย่าดูหนังสือให้มาก นะครับดูเป็นไกด์ได้อย่าเชื่อเซียนให้มาก ถ้าเพื่อนๆจะเช่าหา จะหาให้เหมือนเซียนมานั่งไลฟ์นะครับให้เพื่อนๆดู ชี้พิมพ์ให้เพื่อนๆดูเพื่อนๆจะไม่เจอพระแท้หรอกครับ ผมเองคนหนึ่งก็ที่ดู YouTube แล้วก็เล่นพระมาอยู่นาน ผมก็หลงเพื่อนๆ ถ้าเราไปดูแต่เม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงเราจะเจออะไรแล้วเพื่อนๆพระเก๊เดี๋ยวนี้ก็ทำเข้าผิดหมดเราก็ต้องดูความเก่าให้เป็น ที่สำคัญต้องดูแร่กิมเซียวหรือแร่ทองน้อยให้เป็น ปัจจุบันเนี่ยเซียนหลักใหญ่ๆนอกจากดูพิมพ์แล้วนะเพื่อนๆที่ดูกันก็จะดูสนิมของแร่ทองน้อยเท่านั้น ที่เป็นส่วนประกอบหลักใหญ่ๆเลย ถ้าเพื่อนๆจะดูพิมพ์แบบนี้ให้เหมือนกันนะกับสิ่งที่เซียนเอามาไล่ให้ว่าหูขีดบาขีดไรจุดพิมพ์ต้อต้องเป็นอย่างนี้ผมถามจริงๆนะครับ พระปั๊มเครื่องอย่างนั้นไม่เหมือน และพระเนื้อดินกดมือมันจะเหมือนเลยครับ ให้นึกถึงหลักความจริงคุณคนเดียวกันทอดไข่10 กระทะเหมือนกันไหม ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไปแล้วว่าขนมครกกับเพื่อนๆ ถาดเดียวกันหยอดแป้งหนาบางยังไม่เท่ากัน กรอบไหมยังไม่เท่ากันและเพื่อนๆจะพระหลวงพ่อทวด ซึ่งเป็นเนื้อว่านมีจำนวนน้อย 64,000 กว่าองค์เนี่ย มาชี้พิมพ์กันได้ไงนะครับผมก็ศึกษามาเยอะและผมถามเพื่อนๆนิดหนึ่ง ไม่ว่าเป็นพระสายไหนพื้นที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักโดยหลักธรรมชาติว่า พระสายใต้พื้นที่คนภาคใต้ก็จะมีเยอะถูกไหมเพื่อนๆนะครับเขาก็จะมีอยู่เยอะ นะครับคุณไปถาม10 เซียน10 อาจารย์ก็ตอบไม่เหมือนกันขนาดเซียนทุกวันนี้ที่มาไล่ให้เราดูให้เราฟังถ้าเพื่อนๆจับประเด็นให้ดี จับตำหนิให้ดีเพื่อนๆจะรู้ว่าแต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกัน ขัดแย้งในตัวมันเองนะครับเพื่อนๆอยู่ที่เพื่อนๆไปฟังใคร ผมบอกเพื่อนๆนิดนึงเลยนะครับอย่าเชื่อเซียนให้มากดูความเก่าให้เป็นดูเม็ดขาวเม็ดแดงดูพิมพ์เป็นส่วนประกอบแต่ปัจจุบันหลวงพ่อทวดเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูแค่พิมพ์อย่างเดียวเพื่อนๆโดนหมดเลยครับ ต้องดูความเก่าดูความแห้งอะไรให้เป็น นะครับ คราบไข่น้ำว่านอะไรต่างๆนะครับอย่างองค์นี้ต้องบอกว่าเป็นองค์ที่มีที่มาที่ไปดี นะครับ เนื้อก็จะแห้งเป็นสีขาวองค์นี้ก็อย่างที่ผมพูดไม่ได้แกะว่านเพื่อนๆ ก็จะมีเม็ดปูนขาวก็มีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าปูนขาวนี้ไว้ กันปลวกกันแมลงนะครับ ส่วนเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารต่างๆก็มีให้เราเห็นนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านอื่นที่ศึกษามาตามตำราหรือท่านอื่นที่เห็นของผมแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อนี่ผมไม่ได้บังคับเลย ผมบอกให้ฟังเลยนะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อทวดเนี่ยส่งเข้าประกวดอ่ะ ถ้าไม่ใช่ของเซียนนะเพื่อนๆยากครับจะแท้ทุกสนามผมพูดได้เลย นะเจอมากับตัวเองแล้วเพื่อนๆกล้าพูดได้เลยว่า หลวงพ่อทวดเนี่ยเพื่อนๆไม่มีอะไรที่จะมายืนยันหรอกครับว่าแท้ นะครับ ไม่มีอะไรมายืนยันครับเพื่อนๆ เพราะอย่างที่ผมพูดอะพระสร้างมา 64,000 องค์เนี่ย ถึงแม้ตำหนิมี ในบล็อกเดียวกัน10 องค์นะครับให้กดมา10 องค์ บล็อกตำหนิอาจจะใกล้เคียงกัน แต่น้ำหนักความแน่นความหลวมของเนื้อพระการกดก็จะไม่เหมือนกัน นะครับเพื่อนๆ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการแทงปลายการงัดออกจากบล็อกเพราะอะไรเพื่อนๆเพราะพระมันเป็นพระกดมือ การผสม เนื้อหามวลสาร นะครับไม่ได้ตวงไม่ได้วัดนะเพื่อนๆปั้นเป็นลูกกระสุนตากผึ่งแดดผึ่งลมแม้แต่การแตก ก็อย่างที่ผมพูดเพื่อนๆไปลองซื้อดินน้ำมันมา10 ก้อน ปั้นเป็น10 ก้อนแล้วเพื่อนๆเอาไปตากแดดดูแล้วเพื่อนๆมาทำความเข้าใจกับมันดูว่า มันเหมือนกันไหม เซียนบางคนก็บอกว่า2497ใช้ช้อนส้มหัก มากดอะไรประมาณนี้ผมพูดจริงๆว่า2497ผมเองก็เกือบอายุ50 ปีเพื่อนๆก็บอกตรงๆว่ายังใช้ช้อนส้มเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนะเพื่อนๆ ก็มาเพิ่งเริ่มใช้กันจริงๆก็อายุ20 กว่าปีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผมก็เล่นหลงทางมาเยอะปัจจุบันนอกจากการดูพิมพ์เป็นส่วนประกอบแล้วต้องบอกว่าดูเป็นส่วนประกอบนะครับเมื่อก่อนดูพิมพ์เป็นหลัก ต้องดูความแห้งความเก่าของเนื้อว่านให้เป็น ดูเนื้อหามวลสารนะครับคราบวงคราบว่าน นะครับเพื่อนๆอย่าเล่นแต่พิมพ์แต่เพื่อนๆเล่นพิมพ์พังครับ เพราะอย่างที่ผมพูด บล็อกแต่ละบล็อกกดไป มีความสกปรกมีความสกปรก ของแม่พิมพ์ของแม่บล็อกต่างๆนะครับและวันเดียวนะครับไม่ใช่ว่าทำกันวันเดียว ผมก็เคย ศึกษามาถามคนในพื้นที่ไม่ใช่ทำวันเดียวเป็น 64,000 องค์เพราะฉะนั้นเนี่ย พระสร้างต่างวาระ นะต่างวาระกัน กว่ารวบรวมจะได้ 64,000 กว่าองค์เนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆจะเอา มาจากไหนครับ ว่านน้อยว่านมากการผสมการโขกอะไรต่างๆมันไม่ได้วัดมันไม่ได้ตวงเพื่อนๆขนาดเครื่องจักรสมัยใหม่ ปั๊มนะครับยังแยกออกมาปั๊มไม่ถึงพันเหรียญบล็อกก็แตก นะครับนับภาษาอะไรกับพระเนื้อดิน บางองค์แก่ดินบางองค์แก่ว่านบางองค์เนี่ยปั๊มมาเนี่ยบล็อกเดียวกัน องค์ที่10 20ตานี้ลึกตานี้ไม่ลึกเวลากดลงไป เพราะว่าน้ำหนักการกดมือ มันไม่เหมือนกันเพื่อนๆการเก็บรายละเอียดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน บล็อกเดียวกันบางทีกดกัน10 กว่าคน <coughs> ผมเลยถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะเอาตำหนิมาจากตรงไหน ให้เหมือนกันมีหูขีดมีไหลจงมีไหลจุดมีไอ้นั่นมีไอ้นี่มีไอ้นี่ ถ้าเพื่อนๆเล่นตามเขา ก็จะไม่เจอพระแท้ครับหลวงพ่อทวด นะครับ ผมคนหนึ่งที่หลงทางครับผมพูดได้เลย นะครับเพราะว่าบางองค์เนื้อว่านแก่ดงบางองค์เนื้อว่านแก่ดิน นะครับบางองค์แก่น้ำว่าน เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งการจะเล่นพระเครื่อง หลวงพ่อทวด97ผมไม่ได้เก่งแต่ก็ต้องศึกษานะครับ หลงทางเสียพระไปก็เยอะก็ต้องศึกษาว่า มันมีเนื้อหามวลสารเป็นยังไงความเก่าความน่าจะเป็นเหมือนผิวเราเนี่ยเราแก่ตัวลงไปมันหดมันเหี่ยวมันอะไรมันย่น ถ้าเป็นคนที่ทาตากแดด ตากแดดเนี่ยทำงานก่อสร้างทำงานใช้แรง มันจะเป็นยังไงถ้าเราเข้าใจนะเพื่อนๆถ้าเราเข้าใจโดยธรรมชาติ บางคนใช้ครีมบำรุงผิวเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้ข้อคิดเลย ว่าอย่าเชื่อเซียนให้มากๆเพื่อนๆ ไอ้ที่เขาพูดเขาชี้เรานะครับถามจริงๆครับหยิบมา10 องค์ นะครับพระเก๊เขาทำน้อยทำไม่มากมันเลยเหมือนกัน นะครับ ผมพูดตรงๆ เหมือนเหรียญอาจารย์นำครับบล็อกลาแตกเซียนมันแขวนเลยครับเซียนมันมีไว้ขาย ไปถามคนภาคใต้หรือไปถามเซียนดูก็ได้ว่าเขาเป็นบล็อกเสริมจริงไหม เป็นบล็อกพุทธพาณิชย์เขามีไว้ขายแต่เขาไม่ใช้นะครับหลวงพ่อทวดเหมือนกัน ทำเข้าพิมพ์มาตั้งนานแล้วเพื่อนๆนะเราไปเล่นตามพิมพ์เขาเรามีพระแท้เราก็จะเสียพระออกไป เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดเลย เซียนทุกคนมีผลประโยชน์ทั้งนั้นนะเพื่อนๆอย่างที่ผมย้อนให้ฟังว่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนทันรายการแฟนพันธุ์แท้นะครับ พิธีกรแฟนพันธุ์แท้โดนกับตัวเองมาแล้วครับเพื่อนๆ เป็นผู้ปลุกปั้นให้เซียนเนี่ยรวยกันทุกวันนี้นะเพื่อนๆนะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆก็ผมพูดได้เลยเซียนใหญ่ด้วยเพื่อนๆหลายๆคนในกลุ่มในกวนที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย พวกนี้บอกตรงๆครับทำมาหากินกัน เป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนทั้งนั้นนะครับเพราะผมเคยรู้จักโรงงานเคยคุยกับคนที่โรงงาน รวมถึงทันอยู่ในเหตุการณ์รวมถึงผมเนี่ยเคยคิดจะเข้าไปวงการพระ ก็มีคำบางคำที่วงการครับว่ามึงเล่นพระไม่เป็น มึงใจไม่ถึง อย่างงุ้นอย่างนี้ผมถามจริงๆเพื่อน มึงขายพระองค์เดียวมันอยู่ได้ทั้งปีอะเพื่อน นะครับ เพราะฉะนั้นการหากินกับพระเครื่องมันง่ายต้องมีกลุ่มมีกวนมีก้อนคอยการันตีกันเองแต่หลักใหญ่ๆเลยผมพูดให้เพื่อนๆฟัง เจ้าของพิธีกรรายการแฟนพันธุ์แท้นี่แหละที่เป็นคนปลุกปั้นให้เซียนร่ำรวยมาถึงทุกวันนี้ แล้วก็แกก็พี่เขาก็โดนกับตัวเอง ผมไม่อยากจะเล่าอะไรลึกๆนะเพื่อนๆก็อย่างที่พูดนะฮะ ว่าถ้าใครทันยุคนั้นนะครับเพราะฉะนั้นพระเนื้อดินพระเนื้อว่านหลวงพ่อทวดเนี่ย ผมขอยืนยันนะเพื่อนๆอย่าไปเชื่อให้เซียนให้มากครับ นะครับ หนึ่งต้องรู้ที่มาที่ไปดีพระภาคใต้ก็ต้องมาจากโซนภาคใต้จะลงไปทางภาคเหนือภาคอีสานอะไรมันก็ มีแต่ส่วนน้อยนอกจากมีคนมีเงินมีอันจะกินซื้อไป นะครับเราก็ต้องดูตำแหน่งที่ตั้ง จุดกำเนิดของพระนั้นๆก่อน ข้อที่สอง ก็อย่างที่ผมพูด ต้องรู้จักเนื้อหามวลสาร ความเก่า การหดการย่นของว่าน เป็นยังไงนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไม่รู้มันก็เล่นไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดนะครับ ว่าถ้าเราเล่นพระหลวงพ่อทวด ต้องศึกษาเองให้มากนะเพื่อนๆ100 องค์10 องค์ 1,000 องค์ 10,000 องค์มันจะเหมือนกันสักองค์ไหมไม่อะเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปซื้อขนมครกมาอย่างที่ผมพูดแล้วดูว่าในขนมครกถาดนั้นที่เพื่อนๆดู หม้อเดียวกันละลายแป้งเดียวกัน ความหนานุ่มของ ตัวเนื้อขนมครกในถาดเดียวกัน นะ ความหนาเหมือนกันไหม หนานุ่มยังไม่เหมือนกันเลยเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆจะมาเอาอะไรกับพระหลวงพ่อทวดที่ไม่ได้ทำจบในวันเดียว กดกันตั้งหลายคนมีกันตั้งหลายบล็อก ผสมกันตั้งกี่ครกครับเพื่อนๆไม่ใช่ผสมกันครกเดียวกดกัน 64,000 องค์ ไม่ได้ตวงไม่ได้ชั่งไม่ได้วัด เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะไม่เชื่อว่าต้องแบบนี้นะต้องแบบนี้ต้องมีจุดตรงนี้ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้โอเคผมเข้าใจได้เพื่อนๆสำหรับองค์แรก 2-3 องค์แรกและผมถามจริงๆนะเพื่อนๆพระเหรียญปั๊มกัน บล็อกกายังมีปัญหา เอาบล็อกเก่ามาทำ ยังมีเนื้อหยดเนื้อเกิน และพระเนื้ออย่างนี้ คุณคิดว่าคนโบราณเนี่ยเขาตั้งใจหรือเขารู้เลยว่าหลวงพ่อทวดจะมีราคาขนาดนี้เขาไม่มานั่งทำความสะอาดบล็อกกันอยู่หรอกครับเพื่อนๆมานั่งเช็ดบล็อก ให้ขาวสะอาดแล้วน้ำหนักการกดของแต่ละคนการตวงบางทีตำไว้วันนี้ พรุ่งนี้อีก3 วันนะเพื่อนๆมากวนมาเติมน้ำใหม่ ความเข้มข้นก็ไม่มีต่อมากดกันอีกทีมันเนื้อมันก็จะหลวมๆฟางๆไอ้ที่เคี่ยวใหม่ๆบดละเอียดหน่อยเพื่อนๆมากดเนื้อมันก็จะหนาจะแน่นหน่อย นะครับ กด 3-4 องค์แรกไม่เกิน10 องค์แรกน้ำหนักก็ใกล้เคียงกัน โอเคพิมพ์อาจจะติดแต่เนื้อก็ไม่เหมือนกัน นะครับ เนื้อหามวลสารมันก็ย่อมแตกต่างกัน นะครับ เพราะอย่างที่ผมพูดนั่นแหละ นะครับว่าพระเนื้อว่าน ไม่ได้มีการตวงไม่ได้มีการผสม นะครับไปดูแล้วไปซื้อเคฟเนี่ย ที่เขาทอดบนกระทะเดียวกันหรือไปซื้อโรตีเนี่ยครับทำคนเดียวกันหรือแม้แต่เราทอดไข่เราเองเนี่ยหรือเพื่อนๆจะลองเองก็ได้ ไปซื้อดินน้ำมันมาครับสัก10 ก้อน ปั้นออกมาเป็นรูปอะไรก็ได้แล้วไปตั้งตากแดด นะครับแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่ามัน บางทีด้านข้างตรงนี้แห้งบางทีด้านข้างตรงนี้แฉะบางทีด้านบนตรงนี้แห้งมากตรงนี้แห้งน้อย จะมาตรฐานมาจากตรงไหนครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นผมขอเตือนนิดหนึ่ง ว่าเล่นพระเนี่ยเพื่อนๆอย่า เชื่อเซียนให้มากอย่าเชื่อตำราให้มากไม่นั้นเพื่อนๆจะหลงทาง ต้องศึกษาดูเนื้อหาว่ามีส่วนผสมอะไรเป็นหลักดูความเก่าดูคราบน้ำว่านนี่เป็นอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดองค์นี้นิดนึงนะเพื่อนๆนะ ว่าองค์นี้ถ้าเพื่อนๆดูคราบน้ำว่านที่แห้ง เกรอะกรังเลยนะตรงนี้ครับ เห็นไหมครับผมเนี่ยถ้าลงไปปุ๊บในเนื้อเนี่ยจะมีเม็ดดำเม็ดขาว เนื่องจากว่าผมมาทำกลางคืนก็อาจจะทำให้ดูไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง จะไลฟ์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็จะมีเม็ดขาวเม็ดดำเม็ดแดงนะครับถ้าเราลงกล้องลงไปเนี่ยอย่างตรงนี้ที่ผม พยายามจะขยับให้ดูเดี๋ยวผมจะลองดูว่าจะเห็นไหมนะ แร่ทองน้อยแร่กิมเซียวก็จะเป็นแร่ที่ ถ้านานๆไปแล้วอยู่กับเนื้อว่านก็เกิดสนิมนะเพื่อนๆนะก็จะมีสนิมขึ้นรอบๆบริเวณของแร่ก็ต้องดูนั้นเป็นหลักด้วย นะครับ ก็จะไม่ค่อยชัดนิดนึงแต่องค์นี้ต้องบอกว่าแร่ทองน้อยเนี่ย หรือแร่กิมเซียวเนี่ยมีน้อยนะครับก็จะเห็นจุดนี้จุดหนึ่งบริเวณที่ผม ให้เพื่อนๆดูอยู่เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่จุดหนึ่ง ก็จริงๆแล้วมีหลายจุดเพื่อนๆเนื่องจากพอมาทำกลางคืนแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็น นะครับ เพื่อนๆดูกันนิดหนึ่งว่า มีคราบไข่ที่ขึ้นเป็นธรรมชาติเนี่ย นะ จริงๆพระองค์นี้ถ้าเราดูปุ๊บเนี่ยเราจะดูความแห้ง นะครับ ความแห้งความเก่าเนี่ยโดยธรรมชาติเลยแต่ถ้าไปเซียนดูไม่แท้ครับเพื่อนๆองค์นี้ไม่แท้ยังไงก็ไม่แท้ครับ องค์นี้เคยเข้าประกวด เคยส่งเข้าประกวดไปแล้วนิดนึงแล้วเขาบอกว่าไงรู้ไหมครับ เขาบอกว่าพระไปทำผิวมาจริงๆไม่ใช่อ่ะเพื่อนๆองค์นี้เดิมทีผมแขวนอยู่แล้วโดนน้ำปรากฏว่าเชื้อว่านเนี่ยมันมี พอเชื้อว่านมันมีพอมันผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนที่ แขวนพระเนื้อว่านของหลวงพ่อทวดเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น2497ถ้าโดนน้ำโดนความชื้นโดยเฉพาะโดนน้ำเนี่ยไอ้นี่กรอบแตกนะครับ แล้วเมื่อโดนความชื้นปุ๊บเนี่ยถ้าเป็นว่านสดเนี่ย มันจะขึ้นเป็นจุดๆแล้วลามปกคลุมทั้งองค์เลยเพื่อนๆเขาบอกว่าผมไปทำผิวมา เคยส่งเข้าประกวดนะครับแต่เราก็จะไม่พูดว่าแท้หรือเทียมกันทีนี้อย่างองค์นี้มาดูเพื่อนๆก็เป็นการหมักนะเพื่อนๆเป็นอย่างนี้ ก็เป็นการหมักเนื้อจะแข็งแกร่งนะครับ เนื้อจะแข็งแกร่งด้านข้างแล้วก็จะเห็นการหมัก อย่างนี้มันก็เก๊ดูง่ายเพื่อนๆเพราะว่าคราบไข่ต่างๆคราบไข่เนี่ยเป็นคราบที่ทำขึ้นมาไม่ใช่เป็นคราบที่เกิดจากธรรมชาตินะฮะ ถ้าไปเจออย่างนี้ก็คือนี่มันเก๊อยู่แล้วเพื่อนๆ ก็นำให้ดูกันเท่านั้นว่า ถ้าคราบไข่แบบนี้มันเป็นคราบขาวมันไม่มีอ่อนบาง นะไข่คราบน้ำว่านมันไม่ใช่นะครับ โดยเฉพาะตรงนี้มันก็เหมือนกับการมงการหมักเห็นไหมครับด้านข้าง ถึงแม้จะพิมพ์เล็กแล้วก็แต่นะครับ อย่างที่เพื่อนๆไม่รู้บางคนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมพูดนะเพื่อนๆ บางคนก็สงสัยว่าเอาแม่เหล็กมาดูตัวติดไหม อันนี้ไม่ติดองค์นี้ติดไหม องค์นี้ก็ไม่ติดองค์นี้นะครับ ใครจะว่ายังไงผมไม่รู้ครับแต่ถ้าเพื่อนๆเชื่อเซียนเล่นตามเซียน เพื่อนๆจะดูแล้วสับสนโดยเฉพาะพระเนื้อว่านเนี่ยผมบอกนิดหนึ่งเลยนะเพื่อนๆอย่าเชื่อเซียนให้มากถ้าเรามั่นใจที่มาที่ไปเรา ว่าดีดูคาบว่านดูคาบเก่าเป็นนะครับแขวนไปเลยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปมั่นใจนะครับเซียน เพื่อนๆอย่าคิดว่าเซียนเก่งนะครับ ผมพูดให้ฟัง มันอยู่ที่เจตนาเขาบางคนตกควายมาเยอะแล้ว นะครับ ไอ้ที่เก่งๆกันก็ไม่ใช่ดูเองนะเพื่อนๆเรียกกันมาดูตัดสินใจซื้อพระก็ไม่กล้าซื้อบางองค์บางคนก็เรียกกันมาโอ้โหไม่รู้กี่ตู้มานั่งลุมกัน ดูไม่เป็นแล้วก็พระล้อบางคนเจอแต่พระใหม่มาเจอพระเก่าก็ไปไม่เป็นเจอมาหมดแล้วครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นคำว่าเซียนมันอยู่ตรงไหนเขาเรียกเล่นพระเล่นพักเล่นพวกทั้งนั้นพักพวกเพื่อนฝูงเมื่อก่อนเข้าไปปล่อยบนห้างดังเพื่อนๆสมัยมีการประกวดพระ โอ้โหเชื่อไหมเพื่อนๆมันเดินตามกันแล้วมันรู้กันหมดราคาเดียวกันหมด แล้วพวกนี้ ถ้าเพื่อนๆเดินไปปล่อยพระเพิ่งถามนะเปิดมาเท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆไม่เปิด ราคาไปโทษทีครับ ไม่มีทางพระล้อพระพิมพ์ พระล้อ นะแต่อยากได้ของเราพระเนื้อไม่ถึงแต่ก็อยากได้ของเรา ตามอยู่นั่นแหละครับตามจนกลัวฮะ มาล้อมหน้าล้อมหลังเดินไปไหนฮะสมัยก่อน นะถึงกันหมดครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดนะฮะ ตั้งแต่ตีนบันไดขึ้นไปยันโอ้โหข้างบนนะครับมีตั้งแต่ ยาจกมีตั้งแต่โจรยันมาเฟียครับเพราะฉะนั้นวงการพระนี่ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นธุรกิจเพื่อนๆหากินง่ายครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดเพื่อนๆฟังว่า ก็อยากจะให้ข้อคิดเพื่อนนิดนึงว่า พระนะครับเซียนส่วนมากเล่นพระสองหน้าทั้งนั้นครับพระแท้มีจำนวนจำกัด ถ้าจะเล่นพระแท้นี่จะเอาพระ แท้ที่ไหนกันมาเล่นนะเพื่อนๆมันมีจำนวนจำกัดนะครับผมบอกไว้นิดนึงแล้วใครเก๊พระได้ดีที่สุดก็คือเซียนพระนี่แหละเพื่อนๆทำตำหนิทำวารสารทำครบวงกรชี้พง ครบวงจรชี้พงชี้พิมพ์ให้พวกเราหลงกัน นะครับเพื่อนๆอันนี้ฝากไปด้วยแล้วกันออกใบเซอร์จัดตั้งสถาบันโอ้โหครบวงจร อันนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยว่า เขาทำกันมานานแล้วเพื่อนๆ เขาก็ต้องประคองรักษากันไปนะครับอย่างที่ผมบอก นะครับแม้แต่เซียนใหญ่เอง นำพระมาไล่ให้เราดูไล่เราชมยังพูดขัดกันเซียนระดับนำของพูด ระดับเขาเรียกว่าหัวกะทิของประเทศนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆฟังดูใน YouTube ก็จะเข้าใจเองนะ ว่าแต่ละคนเป็นยังไง นะครับ วงการนี้ก็ อย่างที่เพื่อนๆรู้ครับ คือเราเล่นแต่เราเนี่ยถ้าเราเล่นสะสม อะไรก็แล้วแต่หรือเราจะเล่นซื้อขาย นะครับไปเล่นพระหลักๆเนี่ยโอ้โหมันซื้อเรายากเพื่อนๆนอกจากจะพระสวยจริงเด่นชัดจริงอะไรประมาณนี้ อย่างที่ หลายๆคนเอามาพูดโอ้เขามาไลฟ์มาโชว์เพื่อเปิดราคาให้เรารู้ว่าถ้าเขาจะขายเราเขาต้องขายเท่านั้นเท่านี้ อันนี้ก็ฝากเตือนเพื่อนๆไปเลยนะว่า คนเราเนี่ย ค่ามันไม่เท่ากัน นะครับ เพราะเราไม่ได้เป็นเซียน เราไม่ได้มีกลุ่มไม่ได้มีกวน ไม่ได้มีก้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝากเพื่อนๆนิดนึงว่า เล่นหลวงปู่ทวดนะครับ ต้องดูความเก่าดูคาบว่านรู้ จักเนื้อหามวลสารนะครับ ให้เป็น ผมจริงๆแล้วมันมีนิทานเยอะมากที่ผมจะเล่าเนี่ยทะเลาะกันเนี่ยเซียนภาคใต้เนี่ยนะครับระดับอาจารย์ขึ้นไปทะเลาะกับเซียนบนห้างข้างบนแต่จริงๆไม่อยากเล่ามันไม่ใช่เรื่องเราครับเพราะเวรกรรมเขาก็ได้รับกันไปแล้ว นะครับเพียงแต่มาพูดให้ฟังว่าอย่าดูตามหนังสือหนังสือถ่ายภาพมาก็ไม่กี่องค์พระสร้าง 64,000 กว่าองค์ผมถามว่าเซียน ทุกคนที่ถือว่าเป็นเซียนใหญ่เนี่ยมองเห็นหมดแล้วเคยเจอหมดแล้วก็ไม่ พันองค์ถึงไหมที่เจอของแท้ก็ไม่ นะครับ และทำไมพระแท้ต้องมาอยู่ที่เซียนและทำไมเซียนต้องเป็นคนกำหนดพิมพ์ให้เราเล่น เพื่อนๆก็ไปลองคิดดูกันแล้วกันนะครับผมฝากไว้ให้คิด นะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นพระ ตามเซียนดูตำหนิตามเซียนเพื่อนๆอย่าหวังว่าจะได้หลวงปู่ทวดแท้ ผมพูดได้เลยนะครับ ดูเป็นไกด์ฟังเป็นไกด์ได้หนังสือก็เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่พูดต้องดูความเก่าดูเนื้อหามวลสารให้เป็นให้นึกถึงธรรมชาติของคนเรา นะครับ ว่าแก่ตัวไปคนทาผิวทาด้วยครีมบำรุงผิวกับไม่ทาคนแต่งหน้ากับคนไม่แต่งมันไม่เหมือนกันเพื่อนๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากให้คิดแล้วกันนะครับว่า จะเล่นพระโดยเฉพาะพระเนื้อดินหรือเฉพาะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ย นะครับ บางองค์แก่ดินบางองค์แก่ว่านสีโทนต่างๆก็จะไม่เหมือนกันแม้แต่บล็อกเดียวกัน กดติดกัน10องค์น้ำหนักไม่เท่ากัน ความแน่นของเนื้อหามวลสารต่างๆก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับก็ฝากเพื่อนๆให้คิดนะครับ ว่า อย่าไปเชื่อเซียนให้มาก ต้องศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองด้วยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ